เช้านี้จะ ทำ <coughs> น้ำพริกน้ำอ้อยค่ะเพื่อนๆ น้ำพริกน้ำอ้อยไว้จิ้มกับ กับ มะม่วงค่ะ มะม่วง ร่วงลงมาแล้วค่ะ มะม่วง ที่ร่วงลม หล่นลมลงมา แล้วก็นี่ปลาร้าค่ะ ปลาร้านี่เราต้องหมกซะก่อน มันจะทำหลายวันแล้ว หาอ่า หาใบตองไม่เจอ เออ หาปลาร้าไม่เจอ หาปลาร้าไม่เจอ ปลาร้าอยู่ในถังน้ำแข็ง <laughs> อืม เอาไปไว้กับอาหารน้องหมา อาหารน้องหมาเราก็ต้องใส่ถังน้ำแข็งไว้ นี่ค่ะ ปลาร้าเราก็ต้องหมกซะก่อนนะคะ เขาจะได้หอมๆ <laughs> หมกในกระทะนะคะ <laughs> นี่เราก็โขลกกระเทียมดิบกับ พริกขั่วค่ะ เราก็จะเอาปลาร้ามาโขลกด้วย อืม เริ่มสุกเริ่มหอมแล้วค่ะ เอาให้หอมอีกหน่อย <laughs> เอาละค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะติดกระทะไป อุ๊ย <laughs> เออ <laughs> อึ๊บ อุ๊ย กรอบละนี่ค่ะ เออ แล้วเราก็จะใส่ ใส่น้ำค่ะ เราก็จะเคี่ยว อ้าว เคี่ยวอะไรนะ ของอยู่บนนี้ค่ะ น้ำอ้อยค่ะ น้ำอ้อย นี่ค่ะเพื่อนๆ เราก็ต้องเคี่ยวน้ำอ้อย <laughs> เคี่ยวน้ำอ้อย <laughs> นี่ก็ ปลาร้า นี่ค่ะ นี่ค่ะ ออกหมดละ ก็โขลก เราทำอะไรทุกอย่างเราไม่เคยใส่ชูรสนะคะ ไม่เคยใส่ผงปรุง ไม่เคยใส่ชูรส น้ำอ้อยมันก็หวานแล้วไง <laughs> ถ้าทำอาหารก็พวกหอม แครอทหอมพวกอะไรต่อมีอะไรอะ รากผักชีราก ผักชีลาวราก หัวหอมอะไรพวกเนี้ยค่ะ เรา มันก็หวานแล้วนี่ค่ะ เราแพ้พวก มันเป็นเคมีอะค่ะ พวกสารปรุงแต่งเราแพ้ ไปกินอาหารข้างนอกนี่ท้องเสีย ท้องเสียแล้วก็ จะคันออกตามผิวหนังยิบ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  สมัยก่อนไปอยู่เมืองนอก อ่ะก็อยากกิน ส้มตำร้านเพื่อน ไปเดินซื้อของแล้วก็แวะกิน แวะกินส้มตำร้านเขา ปากเจอเลย ชูรส <laughs> ได้แล้วค่ะเพื่อนๆ น้ำอ้อย น้ำพริกละเอียดละ สมัยก่อนเรา เราจะดอง ดองมะขาม ดองกระท้อน อะไรพวกเนี้ยค่ะ ไปขายที่โรงเรียน เป็นเด็กนักเรียนอยู่นะคะ อายุไม่กี่ปี เป็นเด็กนักเรียนอยู่ เราก็จะ ทำ ไป ดองแล้วไปขายลาก สมัยก่อนเขาจะเย็บกระทงอะค่ะ เอาใบตองมาเย็บกระทง พุทราพุทราป่าเขาขายเป็นลิตรใช่ไหมคะ สมัยก่อน ขายเป็นลิตร ก็ราดน้ำอ้อย ราดน้ำพริกเนี่ยค่ะ อุ้ย ขายดี มีงานกลางคืนอีก มีหนัง มีงานวัดอะไรเราก็ไปขายอีก ขายดีมากเลยค่ะ ของโบราณของพื้นบ้านเนี่ย ครูก็ยังมาซื้อเลย เขาบอกหอมดี ทำเอง ตั้งแต่เป็นเด็กเป็นเล็ก นี่ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เพราะว่าอะไรก็สุกแล้ว เนี่ยปากครกชอบดำเพราะว่าเราชอบเอากระทะมาวางซด <laughs> เดี๋ยวก็ต้องล้างอีก อุ้ยหอมหอมค่ะเพื่อนๆ อืม ถ้าเราจะเอาใส่ภาชนะเราก็ต้องเอาใส่ตอนนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวน้ำอ้อยเขาจะแข็งตัว จะใส่ยาก หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ ชิมก่อนนะ อืม มีของบ้างแล้ว อืม อร่อยมากเลยค่ะ อร่อย อร่อย โอเคนะคะเพื่อนๆ สวัสดียามเช้าค่ะ วันนี้ก็ลุยงานต่อ